เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยนะคะ อยู่ในช่องยูคานะคะ วันนี้เอา Yaris สวยๆสีบรอนซ์เงินมาให้ชมอีกหนึ่งคันนะคะท่านผู้ชมใครที่เข้ามาเห็นคลิปนี้แล้วนะคะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าน้องจ๊ะจ๋าเนี่ยเพิ่งมาเปิดช่องใหม่นะคะ ซึ่งจ๊ะจ๋าจะรีวิวแค่เฉพาะเก๋งสภาพสวยๆจะคัดเฉพาะคันสีสวยๆมาให้นะคะ มีหลากสีมีหลายแบบให้เลือกแน่นอน เพียงลูกค้ากดติดตามไว้ คันนี้ก็เป็นตัว หนึ่งจุดสอง ตัว High ปี สองพันสิบเก้า ไมล์หลักหมื่นนะคะ ไมล์แค่ เจ็ดหมื่น กิโลเมตรนะคะ รถมือเดียวนะคะ และเป็นตัวท็อปสุดในตารางในรุ่นเลยนะคะ สภาพตัวรถสวยกริบนะคะ รถที่เราคัดสรรแล้วก็จ๊ะจ๋าเอามารีวิวให้วันนี้ก็ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้แน่นอนนะคะ รายได้ลูกค้าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เช่าซื้อคนเดียวจบแบบไม่ต้องค้ำ มาเอาตัวรถสวยๆเดิมๆไว้เลย เพียงลูกค้าติดต่อหาน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ดูแลเคสเองทุกเคสค่ะ ตัวไฟหน้าเนี่ยสวยๆอยู่เลยนะคะ รุ่นนี้ของเขาจะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟ daylight ไฟตัดหมอกมีให้ครบแล้วนะคะ กระจังหน้าเดิมๆ เป็นตัวสีรถเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ลูกค้าดูใหม่ดูสวย ใครที่มาเจอรถตัวจริงเนี่ยรับรองตรงปกเหมือนที่น้องจ๋ารีวิวแน่นอนนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถฝากระโปรงคมชัดนะคะ สีไม่มีเพี้ยนนะคะ เหลี่ยมสันไม่มีผิดรูปนะคะ ตัวรถโครงสร้างเดิม เอาไปใช้งานต่อในระยะยาวๆได้เลย รายได้ลูกค้าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยเช่าซื้อคนเดียวจบแบบไม่ต้องค้ำนะคะ เอาไปใช้งานต่อได้เลย สามารถขับรถกลับได้ภายในวันได้นะคะ คุณลูกค้า จ๊ะจ๋าจะพาลูกค้าเนี่ยไปชมในส่วนของรายละเอียดด้านข้างนะคะ ดูความสวยความใหม่นะคะ ตรงที่ไฟตัดหมอกเป็นกรอบสีดำนะคะ ยังเงาเงาอยู่เลย มาพร้อมล้อแม็กอัลลอยสีทูโทนที่สภาพสวยและน่าใช้ ล้อแม็กทั้งสี่ล้อไม่มีรอยเบียดนะคะ เบ้าโช้คอ่ะ เบ้าโช้คนะคะ ดิสสี่ล้ออยู่สภาพเดิม จานเบรกไม่มีคดไม่มีเบี้ยวนะคะ ลูกค้าสามารถมองตาเปล่าได้เลยนะคะ กระจกได้พับอัตโนมัติไฟฟ้าแล้วนะคะ ตัวนี้ฟังก์ชันก็ให้มาเยอะเพราะว่าเป็นตัวท็อปนะคะ รายละเอียดสวยเดิมนะคะ ฟิล์มก็ให้มาแล้วเรียบร้อยนะคะ กระจกโลโก้แท้โลโก้เดิมมาจากโรงงานนะคะ เหลี่ยมอ่าตัวที่เปิดประตูนะคะ โครเมียมชัดนะคะ เหลี่ยมสันด้านข้างของตัวรถไม่มีผิดรูปนะคะ มองมองมุม สี่สิบห้า องศาสีเดิมสีแท้นะคะ รถเป็นสีบรอนซ์เงินหรือว่าเรียกกันว่าสีเทานั่นเองนะคะ ลูกค้า น้องจ๊ะจ๋าอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะ บริษัทเปิดทำการทุกวัน ลูกค้าเข้ามาชมรถตัวจริงได้ ถ้าคุณลูกค้าอยากได้รถเกรด เอ ที่ทางบริษัทเพชรยนต์คัดสรรมาให้นะคะ ยางนะคะติดรถมานะคะ ด้วยยาง Bridgestone นะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง อ่ะ ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ เพิ่งเปลี่ยนมาให้เลยนะคะ ดูใหม่มากนะคะ นี่คือรถใหม่ เจ็ดหมื่น นะ ดูแกบด้านข้างสภาพสวยนะคะ แกบตัวนี้จะไม่มีอ้าไม่มีง้างนะคะ ฝาถังน้ำมันไม่มีรอยลอก ไม่มีรอยขี้เกลือนะคะ ไฟท้ายสวยๆนะคะ ลูกค้านะคะ มาพร้อมทะเบียนกเก้ากไก่บอยไม้สามห้าสองหนึ่ง เอาไปใช้กับตัวรถได้เลยนะคะ ตัวกระจกด้านหลังไล่ฝ้านะคะ มีที่ปัดน้ำฝนให้นะคะ มาพร้อมเสาไฟฟ้าเสาสัญญาณเป็นครีบฉลาม สปอยเลอร์ก็ให้มาครบหมดแล้วนะคะ ตัวรถภายในสวยนะคะ ด้านหลังเก็บสัมภาระได้เยอะนะคะ ก็จะมีในส่วนของ ที่เก็บนะคะนี่ ที่เก็บชุดซ่อมยางนะคะซึ่งปกติแล้วเนี่ยเขาจะเอาไว้ด้านล่างนะคะลูกค้า เขาจะเอาไว้ด้านล่างตรงนี้นะแต่คันนี้ก็นี่นะคะ เอามีให้เลยล้ออะไรก็มีครบนะคะก็ให้ไปเลยนะคะสภาพแบบนี้ ถ้าลูกค้าไล่ไปลูกค้าก็เอาชุดนี้เก็บไว้ที่บ้าน นะคะเก็บไว้ที่บ้านเลยหรือจะเอาล้ออะไรออกแล้วก็เอาชุดซ่อมยางเนี่ยไว้ในหลุมก็ได้นะคะถาดรองท้ายมีให้ครบนะคะตัวนี้ น้องจ๋ารีวิวสภาพรถเดิมๆเร็วๆให้ดูนะคะน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดถ้าลูกค้าเอาไปใช้งานยังไงก็คุ้มค่ะกับคนที่รายได้อาจอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะอยากมีรถเก๋งขับสักหนึ่งคันเป็นของตัวเองนะคะและนึกถึงน้องจ๋าเพชรยนต์ก็เข้ามาได้ซื้อง่ายนะคะออกได้จริงๆออกได้ทั่วประเทศนะคะลูกค้า ตัวนี้มีกล้องถอยให้แล้วนะคะลูกค้าตัวไฮมีกล้องหน้ากล้องหลังให้นะคะซึ่งติดตั้งมาจากเดิมจากโรงงานไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยสีสวยสภาพสวยจริงนะคะแกะด้านข้างด้านข้างนี่สวยมากนะคะลูกค้าเหมาะเลยนะคะกับคุณผู้หญิงหรือว่าคนที่งบอยากตั้งผ่อนแบบไม่ถึง แปดพัน นะคะอยากฟรีดาวน์อยากผ่อนสบายๆนะคะแต่ลูกค้าได้รถเทียบเท่าป้ายแดงและที่สำคัญก็คือได้รถตัวท็อปสุดไปใช้งานด้วยนะคะและภายในเนี่ยนะคะน้องจ๋าเปิดให้ดูภายในของเขาเนี่ยจะเป็นเบาะหนังนะที่เปิดฝั่งคนขับจะเป็น Smart Entry เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาจะให้ปุ่ม push start มาแล้วนะคะดูความใหม่ก่อนนะคะน้องจ๋าจะเปิดประตูให้ดูทั้งสี่บานเลย เข้ามาชมกับรถกับเจ้าจ๋าได้นะคะท่านผู้ชมนะคะบริษัทเปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดข้าราชการนะคะลูกค้านะ เรามีสถาบันทางการเงินรองรับถึงสิบสองสถาบันทางการเงินถ้าคุณลูกค้ากังวลกลัวจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านลองปรึกษาจ้าจ๋าก่อนได้นะคะข้อดีจุดเด่นของคันนี้มีหลายอย่างเลยหนึ่งได้ตัวท็อปสองได้ไมล์น้อยสามได้สีทำความสะอาดง่ายสี่ได้เบาะหนังนะคะนี่เบาะหนังนะคะสีดำนะคะสภาพสวยนะคะตัวเบาะเดินด้วยด้ายตะเข็บสีแดงเบาะแก้มซ้ายแก้มขวานะคะไม่มีล้ม แล้วคอนโซลด้านหน้าก็ดูสวยใหม่ นะคะรายละเอียดตัวรถไม่มีตำหนิเลยค่ะคันนี้ใครได้ไปก็ถือว่าคุ้มค่ากับการใช้งานลูกค้าดูหน้าจอนะคะมองกล้องถอยหลังนะคะได้แอร์ออโต้นะคะรุ่นนี้นะคะมาพร้อมเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะและมีที่จอยจุดบุหรี่ให้นะคะรายละเอียดตัวรถให้ดูนะคะเปิดมาไม่มีกลิ่นเหม็นกลิ่นอับนะสภาพใหม่ๆนะคะหลังคา headroom เป็นสีดำนะคะระบบไฟระบบช่องแอร์นะคะนี่เราก็จะได้ในส่วนของกล้องหน้าที่มี memory card ให้นะคะนี่มี memory card ให้แล้วเรียบร้อยเอาไปใช้งานต่อได้เลยช่องแอร์ไม่มีแก้ไม่มีแตกไม่มีหักนะคะ น็อตคานเสา A ซ้ายขวาเนี่ยอยู่ในสภาพเดิมสมบูรณ์แบบมากนะคะน็อตไม่มีขยับแน่นอนแผงประตูดูสวยสดใหม่นะคะนี่ หนังเดินได้เข็บสีแดงนะคะสวยลำโพงทำงานได้ปกติเลย ก็จ๋าให้ดูนะคะน็อตแผ่นเพจอยู่จุดเดิมทุกจุดนะคะดูกริบมากคันนี้เราคัดรถเกรด A เท่านั้นเลยนะคะลูกค้าเราคัดรถเกรด A มาให้เท่านั้นเลยคัดเฉพาะเกรด A พรีเมียมเท่านั้นเราขายรถเกรดเดียวนะคะลูกค้าเอารถไปใช้พร้อมขับได้เลยนะดูความสวยความใหม่นะคะลูกค้าใครที่จะซื้อให้คุณภรรยาหรือซื้อให้คุณลูกนะคะหรืออยากซื้อใช้เองนะ ออกง่ายนะคะไม่ได้ออกยากอย่างที่คิดกระเป๋าจิงโจ้นะคะรุ่นนี้เขาจะให้ในส่วนของด้านข้างคนขับนะ ตัวเบาะห้องผู้โดยสารนะคะดูต่อมา ดูสวยดูเนียนนะคะ หัวเบาะนะคะ ที่รองหัวเบาะ สภาพใหม่สวยนะคะ ถือว่าสมบูรณ์แบบมากพรมเนี่ยเราก็ให้ไปเลยนะคะ ลูกค้าดูรีวิวของน้องจ๋านี่ก็คือดูรีวิวรถมือสองนะคะ ลูกค้า อันนี้คือรีวิวรถมือสองนะคะ อย่าเข้าใจผิดว่าเป็นรีวิวรถป้ายแดงนะ เพราะว่าสภาพรถแล้วก็ราคาแล้วก็เรื่องรุ่นนะคะ ได้ตัวท็อปเนี่ยยังไงก็คุ้มค่า เนี่ยแผงประตูฝั่งคนขับนะคะ ไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ สภาพตัวเบาะนะคะ หรือรอยเดินได้ได้ตะเข็บสีแดง สภาพเนียน ตัวนี้เป็นกระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้า ไฟเลี้ยวมองข้าง แอล อี ดี นะคะ กระจกออโต้หนึ่งบาน น็อตคานเสา เอ ไม่มีถอดค่ะนะคะ ลูกค้าไปใช้งานต่อยังไงก็คุ้มนะคะ เป็นปุ่ม push start แล้วนะคะ มีโหมด On A off โหมดกันลื่นไถล แล้วก็ตัวพวงมาลัยเนี่ยนะคะ ก็มีพวงมาลัย multifunction นะคะ สภาพพวงมาลัยยังดูสวยใหม่นะคะ นี่คือสภาพรถไมล์เจ็ดหมื่นนะคะ ซึ่งสอดคล้องกับตัวเลขไมล์จริงๆนะคะ สภาพสวยมากๆค่ะท่านผู้ชม ใครได้ไปรับรองคุ้มค่านะคะ ใครตามหารุ่นนี้อยู่นะคะ Yaris ตัว High นะคะ ตัวท็อปสุดนะคะ เอาไปใช้งานนะคะ น็อตคานเสา บี ไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ ลูกค้านะ เดี๋ยวน้องจ๋าจะพาไปดูในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ คือตัวรถเนี่ยสวยเดิมแน่นอนนะคะ ลูกค้าดูใหม่มาก แล้วก็หน้านี้หน้าสวยนะ ก่อนจะเปลี่ยนเป็นโฉมปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะ หน้านี้สวยนะคะ ลูกค้า ดูน่ารักนะคะ คุคิคุนะคะตะมุตะมิดูเหมาะกับคุณผู้หญิงตัวเล็กๆนะคะ กับคนที่อยากขับรถนะคะ สภาพดีๆ แล้วก็ได้ตัวท็อปขับในราคา rate ที่ไม่ถึง สี่แสน นะคะ เอาไปใช้งานได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนจะไปดูเครื่องยนต์แวะดูตาไฟความสวยความใหม่ก่อนนี่ใหม่มาก ใหม่มาก ไม่มีช้ำนะคะ รถไม่มีชน มาดูน็อตนะคะ ตัวเครื่องยนต์หรือว่าห้องเครื่องยนต์ เครื่องยนต์เนี่ยนะคะ ไมล์เจ็ดหมื่นนะคะ ไมล์เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเนี่ยนะคะ ดูความสดความสวยได้เลย ถ้าตัวเครื่องยนต์ชนหนักมาสภาพเครื่องยนต์จะไม่ใช่แบบนี้แน่นอนค่ะ เราคัดสรรให้แล้ว เรามีรับประกัน warranty จริงๆนะคะ เรามีการตรวจ inspector ให้ถึง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะคะ นี่น็อตแก้มซ้ายแก้มขวานะคะ น็อตไม่มีแกะไม่มีถอด นะคะ สภาพเดิมสภาพสวยนะคะ น็อตไม่มีถอด ถ้าทานน็อตไม่มีถอดแสดงว่ารถไม่เคยชนไม่เคยกระแทกมา เบ้าโช้คอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมาให้เลยนะคะ ใหม่ๆสดๆร้อนๆ เครื่องยนต์ดูสดดูสวยมาก ดูแห้ง ไม่มีรอยซึมรอยเยิ้มน้ำมันเครื่องนะคะ ขาวสะอาดใสเนียนกริบนะคะ น็อตไม่มีแกะนะคะ นี่ สีรอยแต้มมาจากโรงงานยังอยู่สติกเกอร์มอกคำเตือนอยู่ครบนะคะ นี่คือความเครื่องยนต์เดิมๆที่อาจารย์ให้ดูว่าสดสวยขนาดไหน ใครได้ไปรับรองคุ้มรถคันนี้สวยมาก เดิมจริงนะคะ คันนี้เดิมมาก ฉนวนกันความร้อนยังอยู่สวยสมบูรณ์แบบอยู่เลยนะคะ คำเตือนมอกต่างๆอยู่ครบนะคะ ถ้าลูกค้ากังวลในการเลือกซื้อรถมือสองนะคะ ลองปรึกษาจ้าจ๋าก่อน ถ้าคุณผู้ชมเห็นรุ่นนี้แล้วก็กำลังมองหาหรือว่าชื่นชอบในตัว Yaris หนึ่งจุดสอง High นะคะ ตัวท็อปสุด ในราคาไม่ถึง สี่แสน แล้วได้มา เจ็ดหมื่น เอาไปใช้ยาวๆยังไงก็คุ้มค่ะนะคะ หรือว่าใครมีรถใหญ่อยู่แล้ว อยากได้รถเล็กขับนะคะ สภาพดีนะคะ ไม่อยากออกป้ายแดงก็ดูสนใจไปคันนี้ก็รีบโทรเข้ามาหาน้องจ๊ะจ๋านะคะ ดูแลเคสเองนะคะ อย่าลืมว่าออกได้ทั่วประเทศนะคะ ออกได้ทุกอาชีพ น้องจ๊ะจ๋าสามารถดูแลลูกค้าได้ ดูแลเคสเองนะคะ รถสภาพเดิม ภาษีพรบพร้อม เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ก่อนส่งมอบนะคะ เรารับประกันบริการหลังการขาย มีมี warranty ฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ให้อีก หนึ่ง ปีเต็ม ตรงนี้จ๊ะจ๋าก็คอย support ลูกค้าทั่วประเทศนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครสนใจทัก inbox อยากได้รถสวยทักคิดถึงน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ได้รถขับแน่นอนค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องจ๋าแล้วก็โทรเข้ามาหาจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะ ได้รถสวยได้รถขับแน่นอน ยินดีช่วยเหลือทุกคัน เคสยากเคสง่าย เอามาคุยกันก่อนนะคะ รับรองได้รถขับค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ